มิลินทปัญหาของครมศิลปากรมิลินทปัญหาปฐมวั์ปฏิสันธิขห,หนะปัญหาที่หถามว่าคนที่ตายแล้วจะไม่ถือเอาซึ่งปฏิสนธิคือไม่ต้องเกิดอีกมีบ้างหรือไม่ครั้งนั้นพระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดีจึงมีพระราชบุตรฉาถามอัธปัญหาอันอื่นต่อไปว่าพันเตนาคเสนะข้าแต่พระนาคเสนผู้เป็นเจ้า คนที่ตายไปแล้วจะไม่ปฏิสนธิเกิดมาเป็นร่างกายจิตใจสูญไปนี้จะมีบ้างหรือหรือว่าไม่มีพระนาคเกษ็ได้ฟังพระราชโองการชนีจิงถวายพระพรว่าดูรานะมหาบพิษคนบางจำพวกดับจิตแล้วไม่เกิดอีกก็มีที่กลับมาเกิดอีกก็มีพระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดีจิงซักถามต่อไปว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าพระผู้เป็นเจ้าว่าบุคคลที่ดับจิตไม่ได้เกิดอีกนั้นได้แก่คนจำพวกใดคนที่ดับจิตตายไปแล้วกลับเกิดใหม่นั้นได้แก่คนจำพวกใดนิมนต์วิสัชนาไปให้แจ้งก่อนพระนาคเษนถวายพระพรว่ามหาราชะดูราณะบอบพิษคนที่มีราคาที่กิเลสดับจิตแล้วเกิดใหม่ที่หากิเลสมิได ดับจิตแล้วไม่เกิดอีกขอถวายพระพรพระเจ้ากรุงมิลินจึงย้อนถามว่าก็พระผู้เป็นเจ้านี้เล่าดับจิตแล้วจะเกิดไหมหรือว่าไม่เกิดอีกในภพเป็นประการใดพระนาคเกษนวิสัชนาแก้ไขว่ามหาราชดูราณะบพิษพระราชสมภารผู้ประเสริฐถ้าว่าอัตมาประกอบไปด้วยกิเลสดับจิตไปก็ต้องเกิดใหม่ ถ้าว่าอาตมาหากิเลสไม่ได้ก็จะดับศูนยไปไม่เกิดอีกขอถวายพระพรสมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินปิ่นสารคระนครก็มีพระราชโอการสรรเสริญว่ากัลโลสิพระผู้เป็นเจ้าวิสัชนานี้สมควรแล้วปฏิสันทิขาหานะปัญหาคำรบหกจบเท่านี้